สวัสดีครับผม มา ยังรอเหมือนเดิมครับ เจ้าร็อก <laughs> ไฟหายไฟหาย อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอา นี่ มาร์คทรี ทีมงานเสียหนุ่ม สวัสดีไปยังทีมงานนะครับ คราวโอ้ อันนี้ลอกนาหรือขุดนาครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้เรียกว่าลอกแล้วมั้งนี่ โอ้ลอกไปสัก กี่เซนนะนี่ น่าจะห้าสิบเซนได้นะนี่ ยังเปิดฝากระโปรงเหมือนเดิมครับ <laughs> อากาศร้อนครับ ช่วงนี้อากาศร้อนจริงครับ เนี่ย คนยังแบบไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะ แล้วรถจะขนาดไหนครับ เออปีนี้นี่ร้อนตั้งแต่มีนาเลยนะครับ แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้ว คันนี้นี่เป็นอาร์มยาวนะครับ เนี่ยอาร์มยาวครับ บางนาแท็กเตอร์ โอ้ เต็มกล่องครับงานเที่ยว ระบบดีมากครับเท่าแก่ ทำถึงครับ อ่า ไป ร้อยเก้าห้าแรงม้า โอ้ เนิร์ดเนิร์ดเลย สบายสบายครับ มา คันนี้ก็จะเป็น เอ๊ะอู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว เท่าแกชอบแต่งรถครับ ร้อยเก้าห้าเหมือนกันคันนี้ โอ้ยยังไงเนาะแดดนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาไป อ๋อ ถ่ายคลิปต้องมีร่มครับ เพราะว่าแดด เป็นอันตรายต่อโทรศัพท์เหลือเกินครับ <laughs> ร้อนจัดครับ เอส ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้ยร้อนดีเหลือเกินนะครับ ถ้าไม่กางร่มให้นี่อู้แป๊บเดียวดับเลยครับ ต้องมีร่มช่วยครับ ร้อนจริงร้อนกว่า เอส ยี่สิบสาม นะ เอ้ถ้าซื้อ เอส ยี่สิบสี่ ก็พอแล้วนะ เอส ยี่สิบสี่ ก็กล้องสวยนะ อันนี้ เอส ยี่สิบห้า ครับ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะ ภาพสวยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ โอ้ อุ่มเต็มเต็มครับ เรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ ประหยัดแน่นอนครับ ซี บี ดี หน้าดินสวยๆครับ ขายดิบขายดีครับ ไป เอ้ยวิ่งไม่ไกลนะนี่ มาอีกแล้วนะ รถร่วมคันเดียวนะครับ นอกนั้นรถบริษัทล้วนๆนะครับ แกบอกว่า มันหางานป้อนไม่ทันครับ ก็เลยต้องเอาแค่นี้ ทางออกเนืดๆเลยครับ นี่คันนี้ครับ เอฟเฟก คันนี้เปลี่ยนเทอร์โบเรียบร้อยครับ เปลี่ยนเป็นโบธรรมดาแล้ว เจ้าเอฟเฟก นี่พอเปลี่ยนโบปุ๊บเสียงจะเปลี่ยนทันทีครับ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบครับ มาริวัน อ๋อ โอ้ เสีย โอ้ยขอฟังเสียงหน่อยไหม ขอขอฟังเสียงดูก่อน ขอฟังเสียงหน่อยโหดไหม เออ ตัดโหดๆเลยครับมา เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ยังสวยเหมือนเดิมนะคันนี้ เอ๊ะ เจ้านมเย็นถ้าแต่งแนวนี้ก็โอเคนะครับ นี่หมวกหน้าจั่วครับ สวยงาม อูอีสานใต้ดำแต่งนะคันนี้ ไป สองสี่สองสี่ โอ้ คลานคลาน เนืดๆสบายๆครับนี่ครับ อันนี้เท่าแก่ขับเอง คันต่อไปเดก้าร้อยเก้าห้าครับ ไปได้สวยเลยทีมงานนี้นะครับ เริ่มต้น จาก เอฟ บี นะ <laughs> รถดำคันแรกของเสียหนุ่มนะ ร้อยสิบเจ็ดนะครับ เติบโตมา แหม สุดยอดนะครับ นี่ ก็แล้วแต่ดวงนะครับอาชีพนี้บางคนก็ดวงไม่ดีก็เลิกกันไปนะ หรือว่าน่าจะขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการนะ อืม เพราะว่าการที่จะ คุมคนหลายคนมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ อ่า เพราะนี่มีแต่ลูกน้องเยอะไงเนี่ย เออคนขับก็จ้างขับเนี่ย เท่าแก่ต้อง ดูรถให้ทั่วถึงนะ เออ มา เลย นี่ สิบเอ้ยไม่ใช่สิบนะเก้าสามเก้านะคันนี้ เฟืองช้าไป ต้องเป็นสิบเอ็ดสามเจ็ดนะ ต้องจัดสิบเอ็ดสามเจ็ดแล้วเสียนม ธุรกิจนี้ยากครับ การจัดการก็ค่อนข้างยากไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะครับ ต้อง ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ บางคนเห็นอยากทำครับแต่พอมาทำมันไม่ได้ง่ายนะครับ หลายอย่างครับ แล้วแต่ละวันนี่ปัญหา เยอะครับ หน่วยงานก็เยอะ อืม ไปไกลก็ ไม่ได้ครับมันลำบากมากไปไกลค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้ นะ ก็ต้องอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ โอ้ย ไม่ต้องแตะคันเร่งนะ เออเดี๋ยวจะเดินตามครับ เพราะว่าหมดแล้วรถ อันนี้ยังเป็นโบเดิมอยู่นะ สบายสบาย เก้าสามเก้า นี่ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับ คันนี้รู้สึกซื้อมาตอนนั้นหกแสนห้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรถดงรักอำเภอดงรัก ก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคันนี้เจ็บมาเยอะเหมือนกัน <laughs> บายบายครับผม